ตัวเลขเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิต อันนี้คือสิ่งที่เราได้ทราบอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
และบางคนอาจจะอยากรู้ ผมไม่อยากรู้ว่ามันมีเลขไหนไหมที่ไม่ควรมีในเบอร์มือถือเลย
โอ้ยมีอยู่หลายเลขเลยค่ะ
ที่ไม่ควรมีนะ
ที่ไม่ควรมีในเบอร์มือถือยกตัวอย่างเริ่มต้นที่เลขศูนย์
เช่น ครับ
ศูนย์หมายถึงไวรัสทำอะไรก็แล้วแต่ศูนย์อยู่กับเลขตัวไหนก็แล้วแต่เลขตัวนั้นติดลบ เลขตัวต่อมายกตัวอย่างเช่นหนึ่งหนึ่งเหมือนที่คุณไก่เคยใช้ในวันที่ชีวิตคุณไก่ไม่เหลืออะไรเลย
ครับ
เพราะหนึ่งหนึ่งหมายถึงพลุมันจะขึ้นไปสูงสุดแล้วมันจะตกดับลงมาภายในระยะเวลาอันเร็วที่สุด
อืม
ตัวต่อไปที่ไม่ควรใช้เลยก็คือเลขหนึ่งสามหรือสามหนึ่งสังเกตนะคะ
ครับ
ต่างประเทศไม่ใช้เลขนี้เช่นเดียวกัน
ใช่
เพราะถือว่าเป็นเลขของหายนะ
ครับ
เป็นเลขของอุบัติเหตุ ตัวต่อไปที่ไม่ควรใช้ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งเลขคู่นี้เนี่ยใครมีก็แล้วแต่คุณจะถูกโกง ถูกหักหลัง ทำคุณคนไม่ขึ้น ติดคุกติดตาราง แล้วก็ไม่เป็นที่รักหรือเกิดการหย่าร้าง
อืม
ตัวต่อไปที่ไม่ควรใช้ยกตัวอย่างเช่นสามเจ็ด สามสี่ สามแปด เลขกลุ่มนี้ใครมีก็แล้วแต่ชีวิตเหนื่อย
อืม
และที่สำคัญถ้าไม่โกหกเขาเก่งก็จะถูกเขาโกหกกลับมา
ครับ
เลขตัวต่อไปที่ไม่ควรใช้ยกตัวอย่างเช่นหกเจ็ดหรือเจ็ดหกเลขตัวนี้อันตรายที่สุดเลย
อืม ครับ ยังไงฮะ
เพราะว่าใครใช้ก็แล้วแต่คุณจะจากเป็นหรือจากตายก่อนวัยอันควร
อะไรนะฮะ เลขอะไรนะ
เลขหกเจ็ดหรือเจ็ดหก
ครับ
ถ้าใครมีเลขกลุ่มนี้แนะนำให้ทิ้งเลยค่ะ
อืม
แล้วเลขตัวต่อไปก็ห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าคุณไก่ก็มีในวันที่ชีวิตคุณไก่ร่วง เพราะเลขคู่นี้ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งถูกโกงทำให้เกิดมีปัญหามีปากเสียง
ครับ
ซึ่งหนีไม่พ้นแล้วก็รวมถึงคดีความด้วย แล้วก็ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้คุณไก่ยกตัวอย่างเช่นหกแปดใครมีหกแปดจะมีใจนักเลงเป็นนักการพนันอาชีพสีเทาๆ
ครับ
แล้วก็ติดเหล้าติดยาเสพติดโอกาสแบบนี้เกิดขึ้นสูงมาก ฉะนั้นเลขกลุ่มนี้เอาคร่าวๆวันนี้ว่าไม่ควรใช้เลยค่ะ